ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อต้นตองค่ะ วันนี้มาเสริมจมูก ด้วยกระดูกหลังหูค่ะ กับอาจารย์หมอรินค่ะ ที่วาโยคลินิกนะคะ เหตุผลที่เลือกที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าตองกับคุณแม่เนี่ยติดตามผลงานของที่นี่มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเห็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบรู้สึกถูกใจแล้วก็ชอบ แล้วก็ส่วนตัวคุณแม่เนี่ยก็ชอบฝีมือของคุณหมอที่นี่มากเลยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างกลัวค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วย แต่ก็ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ความรู้สึกเหรอคะก็ ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกหลังจากทำเสร็จนะคะ ก็พอยาชาหมดฤทธิ์ก็จะเจ็บเจ็บค่ะเจ็บมาก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ มันก็ก็ทนได้อะค่ะ ไม่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าระหว่างทำนี่คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คือแบบคุณหมอมือเบามากด้วย แล้วก็พี่ๆคอย take care ดูแลแบบคอย support ดีมากค่ะ คอยเหมือนแบบแบบจับมือไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบรู้สึกผ่อนคลายบ้างอะไรประมาณนี้อะค่ะ จริงๆก็คือแบบกลัวจริงๆแบบก่อนเข้าทำนี่คือแบบความรู้สึกคือมันจะต้องแบบมันจะต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลย แต่พอคือเข้าไปปุ๊บคุณหมอก็เหมือนแบบเขาทำให้เรา relax แล้วก็เหมือนแบบทำให้แบบรู้สึกผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรกดดันพี่ๆก็น่ารักค่ะคอยชวนคุยนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้เราเหมือนแบบความกลัวของเรามันลดลงมากแบบมากๆเลยค่ะการดูแลดีมาก คุณหมอก็ดีค่ะคุณหมอแนะนำดีแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาเอาใจใส่แบบทุกรายละเอียดมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่ตองประทับใจตองกับคุณแม่ประทับใจมากที่สุดก็คือตอนที่คุณพี่ผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะที่เขามาเช็ค ใช่ว่าแบบแพ้ยาตัวนี้ไหมอะไรคือมันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนแบบเขาเอาใจใส่มากๆเลยแบบมากๆเลยค่ะคือเหมือนพอเขารู้ว่าแบบเฮ้ยมันผิดปกตินะคือแบบเขาก็จะไม่เอายาตัวนั้นมาให้ให้เหมือนแบบมาให้เราเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะอันนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะที่นี่แบบดีค่ะก็ถ้าใครที่กำลัง มองหานะคะหรือว่าแบบชอบทางแบบด้านนี้นะคะต้องแนะนำที่นี่เลยค่ะเพราะว่าเขามีการเอาใจใส่ที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็ดูแลติดตามผลตลอดเลยนะคะคือเหมือนแบบ คือเขาจะให้ add ไลน์เลยค่ะแล้วก็แบบมีอะไรก็คือแบบสามารถ ทักหาได้ตลอดเวลาแล้วก็พี่ๆก็จะเหมือนคอยโทรเช็คโทรถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างคะแผลเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมันมันดีมากๆเพราะว่ามันทำให้ตองแบบอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าพี่ๆที่นี่แบบน่ารักมากตองชอบความเอาใจใส่ของเขาอะค่ะ ใช่ค่ะดีมากแล้วก็ก็ค่อนข้างที่แบบประทับใจมากชอบชอบจมูกใหม่มากเลยค่ะ